คนที่หายไปจากชีวิตคุณ เวลานี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ขอย้ำเวลานี้ เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เวลานี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนที่หายไปจากชีวิตของคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ ขอย้ำเวลานี้5ใบนะ คนที่เดินจากชีวิตคุณไป คนที่หายไปจากชีวิตคุณ เวลานี้ก็เป็นอย่างไรบ้าง เป็นคลิปโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน King of Cup เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆคนคนนี้ เขายังรู้สึกดีกับคุณตลอดเวลานะ ใต้สำรับ ชาวธาตุน้ำ เขาคิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้ คนที่เคยหายไปจากชีวิตคุณ คนที่เดินจากชีวิตของคุณไป คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ Two of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณนะ ทบทวนเรื่องราว ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้เป็นคนมีโก้สูงมากนะ คนคนนี้ King of Swords เป็นคนค่อนข้างมีโก้สูงมาก คนคนนี้ มั่นใจตัวเองสูง คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณเช่นกัน The Moon เขาคิดมาก เขาคิดมากมาย ตอนนี้เวลานี้เขากังวลทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวที่ผ่านมา เขาคิดมาก เขากังวล บางทีเขานอนไม่หลับ คนคนนี้ The Moon เขาคิดมากเลยนะ ชาวธาตุดินประสบการณ์กร คนคนนี้ เวลานี้เขามีการเงินที่มั่นคง เขาคิดที่อยากจะมาดูแลคุณนะ คนที่ทิ้งคุณไป เวลานี้เขาอยากกลับเข้ามาคุณนะ เขาอยากมา support คุณ อยากมาดูแลคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบ การณ์กร Six of Pentacles เขาต้องการที่จะมาดูแลคุณ มาชดเชยเรื่องราวที่เขาทำ ไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ชาวธาตุดิน <coughs> The World คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล The World ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง หรือบางคู่บางท่านต่างภาษา The World เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณเขายังรู้สึกดีคุณนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน King of Cup ที่ผ่านมาคนคนนี้ของคุณเขาไม่ซื่อตรงกับคุณ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ มีความลับลมคมในพูดจาไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณ คนคนนี้ Seven of Swords ชาวธาตุลม เขาเป็นคนไม่ค่อยซื่อตรงกับคุณที่ผ่านมา คนคนนี้ Eight of Pentacles เขาจะให้คุณค่าของคุณมากขึ้น คนคนนี้ เห็นคุณคนมีค่ามากมาย คนคนนี้ เวลานี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาอยากไปพูดคุยกับคุณนะ เขาอยากกลับมาขอโทษคุณนะ คนคนนี้ สามเหรียญประสบกันก่อนที่ผ่านมา เขาอยากจะให้คุณยกโทษให้เขาจากการเขาเดินจากคุณไป ตอนนี้ เวลานี้เขาอยากมาพูดคุยกับคุณมากๆ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Three of Pentacles เขาอยากมาพูดคุยอยากมาขอโทษคุณนะ คนคนนี้